สวัสดีครับทุกคน เอ๊ะ เอาไข่ไก่มาทำอะไร อ่า นี่มันมะยงชิดนี่นา โอ้ ลูกเท่าไข่ไก่เลยครับ วันนี้เราจะมาทดลอง เพาะต้นมะยงชิดกัน หลังจากรับประทานมะยงชิดแล้วนะครับ ก็เหลือเมล็ดไว้เป็นที่ระลึก สำหรับผมก็นำมาลงดินเลยครับ โรยด้วยดินอีกชั้นหนึ่ง ต่อจากนี้ก็รดน้ำนะครับ มาติดตามกันนะครับว่า เมล็ดมะยงชิดที่ผมเพาะนั้นจะงอกหรือไม่ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะจ๊ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ